นะผู้นำซ้อนผู้นำเยอะแยะไปหมดนะครับนะถ้า diamond แล้วก็สูงขึ้นไปร่วม100ท่านทีเดียวนะครับ สิ่งต่างๆเหล่านี้นะครับ ผมเชื่อว่าท่านก็คงมองเห็นวิธีการหรือที่เขาว่าเป็น system เป็นระบบนะครับในการที่จะให้องค์กรนี้มัน run ไปนะฮะ run อย่างต่อเนื่อง run แบบมั่นคงนะ run แบบเกิดสายงานเกิดคนนะเกิดผู้นำที่ทำงานเป็นนะเพราะว่าในธุรกิจนี้ใช่ไหมครับเราสอนให้คนเข้าใจธุรกิจและทำงานเป็น อันนี้ concept นะของ ยูมีพลัส นะครับเราไม่ได้เปิดธุรกิจขึ้นมาเพื่อ เอาแค่เฮ้ยให้ PV มันเกิดขึ้นให้มันมียอดเข้าบริษัท แต่เราเปิดธุรกิจขึ้นมาเนื่องจากว่าเป็น Network Marketing ใช่ไหมครับ ให้มันเป็นธุรกิจที่ มีการ ถ่ายทอดให้กับผู้คนให้ผู้คนได้เกิดการเรียนรู้และทำงานเป็นย้ำนะครับทำงานเป็น อันนี้ผมย้ำตลอดนะครับแล้วผมก็เชื่อว่าองค์กรคุณเดียก็ต้องเป็นแบบนี้เช่นกันคุณเดียเห็นความสำคัญของ system เป็นแบบไหนนะครับถึงให้ความสำคัญนะฮะแล้วก็เกิดผู้นำอย่างมากมายขึ้นมาภายใต้องค์กรนะครับ
ค่ะขอบคุณค่ะท่านประธาน ในส่วนของการเห็นความสำคัญของ System นะคะของเดีย มองเห็นเนี่ยตั้งแต่วันที่ตัดสินใจสำเร็จตั้งแต่ก้าวแรกแล้ว นะคะเดียก้าวเข้ามาเป็นนั่งเป็นเด็กนักเรียนใหม่ ซึ่งหลายๆท่านก็ไม่ได้รู้จักที่อิมพีเรียลลาดพร้าวนะคะไปนั่งเรียนรู้นะคะท่านประธานทั้งสองท่านยืนสอนตั้งแต่เช้าจรดเย็น และก็มีนะคะโค้ชที่ยิ่งใหญ่นะคะเปรียบเสมือนคุณพ่อคุณแม่คนที่สองนะคะซึ่งท่านก็นั่งเรียนรู้อยู่ใกล้ๆกันและท่านก็ดูแลในทุกภาคส่วนมานะคะขอเสียงปรบมือดังๆให้กับ คุณอ๋อยคุณแดงของเรานะคะ ท่านว่าที่ CBD ทั้งสองท่านนะคะคุณพิมพ์ชนกและคุณจิตวิสุทธิ์แสนเตปินค่ะ ตั้งแต่วันนั้น ถามว่ามองเห็นความสำคัญของ System เป็นอย่างยิ่งเพราะว่าหนึ่งเดียไม่ใช่นักธุรกิจเครือข่าย เดียไม่ได้เก่งใน part ของธุรกิจเครือข่าย แต่สิ่งหนึ่งที่เดียตัดสินใจในวันนั้นคือเดียอยากจะให้กับบุคคลที่เขาอยากจะประสบความสำเร็จ แล้วเราไปเจอเขาแต่สิ่งหนึ่งที่เราจะให้ได้คือหนึ่งนั่นก็คือว่า ยูมีพลัส เนี่ยมีองค์ประกอบรวมหลายๆอย่างที่ครบอยู่แล้ว ส่วนถัดมาสิ่งที่เราให้เขาแล้วเนี่ยมันต้องมีคุณค่ามหาศาลนั่นก็คือว่าให้แล้วแล้วเขาไปต่อยังไง ถูกไหมคะ บนความสำเร็จของ ยูมีพลัส แผนการตลาดเขียนไว้ชัดเจนว่าการมีรายได้ไม่ว่าจะกี่ช่องทางก็ตามแต่เกิดขึ้นจากองค์กรขนาดใหญ่ที่มีมูลค่ามหาศาล ระบบ System นะคะจะทำให้ทุกคนเนี่ยมีทิศทางเดินในทิศทางที่เดียวกัน มีอิสรภาพแบบไร้ขีดจำกัดได้ แต่ระบบนะคะจะถูกก่อเกิดขึ้นและมีความทรงพลังมากๆนั่นคือต้องอยู่ในศูนย์การเรียนรู้หรือเราใช้คำว่า center นะคะ center สาขาแรกที่เดียเปิดเลยคืออำเภอพิมาย เดียอยู่ที่กรุงเทพทำธุรกิจอยู่กรุงเทพเดียมาเรียนรู้ที่อิมพีเรียลลาดพร้าว วันรุ่งขึ้นขับรถไปพิมาย 5 ชั่วโมง เอาระบบ system ที่เรียนในวันก่อนไปลงสู่สาขาพิมาย แล้วตอนเย็นก็ต้องขับรถกลับ 10 ชั่วโมงในการขับรถของผู้หญิงคนหนึ่งคิดว่าเยอะไหมคะ เยอะนะคะ เยอะมากเพราะพิมายไม่มีเครื่องบินลง และจังหวัดอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นนะคะโซนอื่นๆ อย่างพัทยานะคะ สาขา 2 พัทยาเนี่ยก็ขับรถได้ มาเรียนรู้กับท่านประธานเสร็จก็ลงไปสู่สาขา center พัทยา เมืองกาญจนบุรีนะคะ เชียงใหม่ขึ้นไม่ได้ G1 จะอยู่เชียงใหม่ ก็ต้องขึ้นเครื่องบิน ร้อยเอ็ด อุบล อุดร ขอนแก่น ก็ต้องใช้เครื่อง เพราะว่าเขามีเครื่องบินลง แต่สิ่งหนึ่งนะคะที่เดียให้ความสำคัญมากๆเลยกับ center หรือระบบการเรียนรู้